สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้ดอกชบาที่หน้าบ้านนะคะ ออกดอกดกเป็นพิเศษนะคะ อวบมากเลยนะคะ สวยค่ะ ที่เห็นก็จะมีสีแดงนะคะ ที่เห็นบ่อยๆอะค่ะ จะมีสีแดงกับสีเหลืองเนี่ยแหละค่ะ แต่วันนี้ที่ปลูกไว้ก็จะมีสีเหลืองสีเดียวนะคะ ดอกอวบใหญ่สวยงามมากเลยล่ะค่ะ เราก็จะสู้กับแสงแดดได้ดีนะคะ ต้นนี้ปลูกไว้ที่หน้าบ้านก็รับแสงแดดเต็มๆเลยค่ะ เต็มวันเลยนะคะ ดอกก็ค่อนข้างสมบูรณ์นะคะ เพราะรดน้ำทุกเช้าแล้วก็ให้ปุ๋ยอะค่ะ ค่อนข้างจะแข็งแรงนะคะ แต่ถ้าเจออากาศร้อนมากๆก็ก็ไม่ไหวเหมือนกันนะคะ เพราะดอกจะไม่ค่อยแข็งแรง ก็จะบานบางทีบานยังไม่เต็มที่เลยล่ะค่ะ แล้วก็จะชิงร่วงไปซะก่อนนะคะ แต่รุ่นนี้ก็คืออากาศค่อนข้างจะไม่ค่อยร้อนมากอะค่ะ ก็เลยจะออกดอก ค่อนข้างจะแข็งแรงแล้วก็บานอยู่ได้หลายวันนะคะ แต่ตอนเย็นๆก็จะมีอาการเหมือนก็คล้ายๆดอกจะหุบลงมานิดนึง แต่ไม่ถึงกับหุบเลยนะคะ พอรุ่งขึ้นวันใหม่ก็จะเบ่งบานอีกอีกอีกครั้งหนึ่งอะค่ะ แล้วก็จะบานไปประมาณ สองถึงสาม วันนะคะ ดอกจะอวบสวยอย่างเงี้ยค่ะ เวลาออกหลายๆดอกนะคะ บานสะพรั่งเต็มต้นนะคะ เหมาะที่จะปลูกไว้โชว์ที่ทางประตูทางเข้าหน้าบ้านเลยล่ะค่ะ ต้นนี้ก็ปลูกไว้ในกระถางนะคะ เพราะว่าเป็นบ้านที่พื้นปูนนะคะ ก็เลยจะต้องปลูกไว้ในกระถาง รดน้ำทุกวันดอกก็จะดกแบบนี้แหละค่ะ การบำรุงปุ๋ยก็ไม่ได้บ่อยนักนะคะ คือน้ำเนี่ยจะต้องให้ทุกเช้าทุกเย็นนะคะ แต่ปุ๋ยก็จะนานๆครั้งหนึ่งอะค่ะ ก็ อย่างที่เห็นล่ะค่ะ ดอกก็จะดกแล้วก็ออกมาสวยสะพรั่งแบบนี้เลยล่ะค่ะ มีความสุขในทุกๆวันแล้วก็ในทุกๆวันมีแต่ความสุขไปกับยศยุพรรณนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กับยศยุพรรณด้วยนะคะ ขอบคุณ